สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เราจะสอนกันเรื่อง อาหารมื้อเช้านะครับ งดหรือว่ากินดีกว่ากันนะครับ อันนี้เป็นคำถามที่มีคนถามมาเยอะมากเลยว่าสรุปแบบฟัง กูรูท่านนั้นนะครับ ผู้เชี่ยวชาญท่านนี้ทำไมเขาพูดไม่เหมือนกันนะครับ จริงๆผมก็เลยเป็นคนกลางแล้วกันเนาะผมไม่ได้สนับสนุนการกินอาหารมื้อเช้า และผมก็ไม่ได้บอกว่าการ fasting ตอนมื้อเช้ามัน เป็นสิ่งที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ เพราะผมเชื่อว่าถ้าเราดูในลายนิ้วมือเราเนี่ยเราจะพบว่าจริงๆแล้วอะ ร่างกายของเราแต่ละคนนะแตกต่างกัน กิจวัตรแตกต่างกัน กิจกรรมแตกต่างกัน การนอนการกินทุกอย่างแตกต่างกันหมดเลย ดังนั้น ผมเชื่อว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำเหมือนกันก็ได้ แต่ก่อนที่เราจะเลือกว่าเราจะทำหรือไม่ทำ เราจะกินอาหารมื้อเช้าหรือไม่กินดีสรุปอะไรดีกว่านะครับ ฟังวันนี้นะครับ ผมจะพูดถึง 15 ความลับของมื้อเช้านะครับ กินกับงดเนี่ยแบบไหนดีกับร่างกายเราที่สุด ใช้คำว่าเราแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมตรวจสอบ นิดหนึ่งว่า ไลฟ์ขึ้นปกติไหม โอเค ไลฟ์ขึ้นปกตินะครับ ผมสอนเลยสั้นๆนะครับ ทุกคนจะได้เอาความรู้ไป ประมวลผลเองได้นะครับ15 ความลับของมื้อเช้านะครับ ที่กินหรืองดแบบไหนดีกับร่างกายคุณที่สุดนะครับ ผมพูดถึงข้อดีก่อนนะ เพราะว่าข้อดีมีผมหามาประมาณสัก 9-10 ข้อด้วยกันนะครับ ข้อดีนะครับ ผมอ้างอิงจากงานวิจัยก่อนนะ คือเวลาที่เราพูดถึงการอดอาหาร นิยามของการอดอาหาร ก็คือดื่มน้ำเปล่าได้ ดื่มชากาแฟที่แคลอรี่ต่ำกว่า 5 แคลได้ ก็คือพูดง่ายๆคือเราดื่มชาธรรมชาติทุกชนิดนะครับ กาแฟทุกชนิดที่ไม่ใส่ครีมเทียม ไม่ใส่นม ไม่ใส่น้ำตาลแบบนี้ได้นะครับ อาจจะใส่หญ้าหวานเพื่อกลบความขมแบบนี้ได้ ดังนั้นเราจะได้เข้าใจตรงกันว่าคำว่าอดอาหารไม่ได้หมายความว่า ไม่กินอะไรเลยนะครับคำว่าอดอาหารยังดื่มน้ำเปล่าได้ ชากาแฟนะครับ ที่แคลอรี่ต่ำๆได้นะครับ คำถามที่อ๋อผมลืมไปนึกออกแล้ว ผมก็ว่าทำไมแสงมันจ้าๆนะครับอ่ะโอเคมาต่อกันได้นะครับผมลืมเปิด background นะครับอ่ะเราดูประโยชน์ก่อนนะสมมุติในคิดง่ายๆว่าสมมุติถ้าเราตื่นมาตอนเช้าเราไม่ทานอาหารเช้านะครับดื่มน้ำเปล่าชากาแฟ แล้วเราไปเริ่มทานอาหารมื้อแรกตอนมื้อเที่ยง อาหารมื้อที่2ตอนมื้อเย็นสมมุตินะถ้าเราทำแบบนี้เหมือนกันประโยชน์ที่เกิดขึ้นก็คือข้อที่1คือเขาพบว่ามันจะช่วยการควบคุมน้ำหนักเหตุผลง่ายๆก็คือปกติเรามี3มื้อ เราตัดไป1มื้อแคลอรี่หายไปเรามี3มื้อตัดไป1มื้อมื้อเช้าพอเราดื่มน้ำเปล่าชาหรือกาแฟร่างกายจะกระตุ้นการเผาผลาญไขมันมากขึ้นดังนั้นตอนเช้าผมยังไม่กินอะไรก่อนไปออกกำลังกายผมเพิ่งกลับจากฟิตเนสนะครับคำถามก็คือร่างกายสามารถออกกำลังกายได้ไหมก็ใกล้เคียงปกตินะก็ประมาณ 80-90% เนี่ยสามารถยกเวทได้เหมือนปกติเลยนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยบางวันนะครับถ้าร่างกายเนี่ยมีไกลโคเจนน้อยหน่อยในกล้ามเนื้อนะครับก็อาจจะทำให้แรงตกไปบ้างประมาณ 10-20% ดังนั้นมันช่วยควบคุมน้ำหนักช่วยลดไขมันส่วนเกินช่วยทำให้พุงตรงนี้มันยุบลงได้เร็วขึ้นนะข้อที่2คือมันช่วยเผาผลาญไขมัน แทนน้ำตาล ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นคนที่อยากจะใช้พลังงาน จากข้าวแป้งน้ำตาลเรากินข้าวแป้งน้ำตาลเข้าไปครับแต่ถ้าเช้าวันไหนเราไม่กินอาหารร่างกายจะแบบไม่ทำงานเลยไหมไม่นะครับร่างกายก็จะย้ายไปเอาไขมัน ที่พุงที่เหนียงนะครับมาใช้เป็นพลังงานได้ดังนั้นใครอยากใช้พลังงานจากไขมันก็ อดอาหาร ใครอยากใช้พลังงานจากอาหารก็กินอาหารเข้าไปนะครับร่างกายทำงานแค่นี้กลมๆนะครับข้อที่3คือมันช่วยลดโอกาสการเกิดเบาหวานได้ลดโอกาสการเกิดโรคอ้วนต่างๆได้เพราะว่าเขาพบว่าแบบนี้คนที่กินอาหาร3มื้อ ต่อวันนะครับก็จะมีการกระตุ้นฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลิน3ครั้งต่อวันตรงไปตรงมานะ3ครั้งต่อวันถ้าเรางดมื้อเช้าไป1มื้อร่างกายก็จะกระตุ้นอินซูลินเหลือแค่2ครั้งต่อวันดังนั้นก็ตรงไปตรงมาครับกระตุ้นอินซูลินน้อยกว่าถึง 30% ก็จะลดโอกาสการเกิดเบาหวานได้ใน คนที่มีความเสี่ยงในการเกิดเบาหวานในครอบครัวได้นะครับข้อที่4คือเขาพบว่ามันลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจกับโรคความดันโลหิตสูงตรงไปตรงมาครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา กินมากขึ้นจนกระทั่งแคลอรี่เกินคอเลสเตอรอลไขมันไตรกลีเซอไรด์ต่างๆมันก็จะไปทำให้เกิดการหลอดเลือดมันจะตีบแข็งได้ง่ายดังนั้นเวลาที่เรา อดอาหารมื้อเช้ามันก็จะลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจโรคความดันโลหิตสูงได้ ข้อที่5คือเวลาที่เราเนี่ย กินอาหารจำพวกข้าวแป้งน้ำตาลหรือไขมันทรานหรือว่าโอเมก้า6สูง มันก็จะกระตุ้นให้เกิดการผลิตคอเลสเตอรอลที่ตับได้อะตรงไปตรงมา ถ้ามื้อเช้า เราไม่ได้ทานดื่มแค่น้ำเปล่าชากาแฟสิ่งที่เกิดขึ้นคือร่างกายก็จะลดระดับการผลิตคอเลสเตอรอลในเลือดลง ดังนั้นคอเลสเตอรอล เกินกว่า 70% ผลิตที่ตับ พอเรางดอาหารมื้อเช้า การผลิตคอเลสเตอรอลก็ลดลงครับ ข้อที่ 6 คือมันช่วยป้องกันอัลไซเมอร์ ช่วยทำให้สมองของเราเนี่ยฝึกการใช้พลังงานจาก ketone body อ่ะเริ่มมีคำศัพท์แปลกๆแล้วนะครับ เอาอันแรกก่อน ช่วยลดโอกาสการเกิดอัลไซเมอร์ได้ไง ก็เนี่ยฉันถูกสอนมาจากโรงเรียนจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาในอดีตว่าการอดอาหารมื้อเช้าจะทำให้สมองฝ่อ จริงๆแล้วเราไปดูในงานวิจัยก่อน การอดอาหารมื้อเช้าไม่ได้ทำให้สมองฝ่อนะครับ แต่การอดอาหารมื้อเช้าเนี่ย สำหรับบางคนที่ร่างกายใช้ ketone body ไม่ดี ไม่เก่งนะครับ หรือใช้พลังงานจากไขมันไม่เก่งนั่นเอง เพราะว่าปกติเนี่ยไขมันนะครับ ดูมือผมนะครับ มันจะค่อยๆเปลี่ยนเป็น ketone body แล้วไปเป็นพลังงาน ลำดับที่ 2 ของสมองได้ ดังนั้นสมองของเราใช้พลังงานจากน้ำตาลก็ได้ 1 2 ใช้พลังงานจาก ketone body ก็ได้ พอร่างกายเราใช้พลังงานจากน้ำตาลนะครับ มันจะเกิดขึ้นในช่วงที่เรากินอาหาร พอเราอยากจะใช้พลังงานจากไขมัน ร่างกายใช้พลังงานจากไขมันไม่เก่ง เพราะเราไม่เคยฝึกเลย สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนที่เราอดอาหาร เราก็เลยมีอาการมึนๆ คิดอะไรไม่ออกนะครับ แต่ถ้าใครก็ตามนะครับ ฝึกการอดอาหารมื้อเช้ามาเป็นประจำจะรู้สึกเลยว่าในระยะยาวก็ไม่ได้มีความแตกต่างกับการกินมื้ออาหารนะครับ ความคิดก็โลดแล่นโดยปกติเพราะร่างกายสามารถใช้พลังงานสำรอง โดยการเปลี่ยนไขมันเป็น ketone body แล้วไป เป็นพลังงานให้กับสมองได้ ดังนั้นการที่เขาบอกว่าการทำ fasting ตอนเช้า หรือการอดอาหารมื้อเช้า ดื่มน้ำเปล่าชากาแฟ ตามปกติเนี่ยมันจะช่วยทำให้ร่างกายใช้ ketone body เก่งขึ้น ฝึกจนเป็นนิสัย สมองก็จะสามารถใช้พลังงานได้จาก 2 ส่วน 1. ใช้จาก ketone body ตอนอดอาหารก็ได้ 2. ใช้จากน้ำตาลที่มาจากมื้ออาหารก็ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเวลาที่ช่วงไหนเราอดอาหาร เช่นมื้อเช้า หรือมื้อเย็นเราอดอาหาร ร่างกายก็จะไปสลายโปรตีนกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่า beta amyloid จริงๆ beta amyloid เป็นโปรตีนที่ปกติอยู่ในร่างกายนะครับ แต่ถ้ามันมีมากเกินไป มันก็จะส่งผลทำให้การส่งกระแสประสาท นะครับ จากเส้นประสาทหนึ่งไปเส้นประสาทหนึ่งข้างในสมองเนี่ย มันเกิดได้ยากขึ้น ก็เลยเกิดอัลไซเมอร์ขึ้นนะเวลาเราทำ fasting หรืออดอาหารมื้อเช้า ก็เลยไปลดโปรตีนส่วนนี้ไม่ให้มากเกินไป ผลสุดท้ายก็เลยป้องกันการเกิดอัลไซเมอร์ได้ ดังนั้นความเชื่อโบราณที่บอกว่าการอดอาหารทำให้เป็นอัลไซเมอร์นั้นก็ไม่ได้เป็นความจริงนะครับ ข้อที่ 7 รักษามวลกล้ามเนื้อ เขาบอกว่าเวลาที่ร่างกายเราอดอาหาร ร่างกายจะผลิตโกรทฮอร์โมนขึ้นมา แต่ผมบอกว่า ไม่ได้หมายความว่าเราอดอาหาร แล้วเราไม่กินโปรตีนให้ครบต่อวันเลยได้ไหมไม่ได้นะครับ ต้องแยกกันให้ออกก่อน เขาบอกว่าช่วงที่เราอดอาหารเนี่ย ร่างกายจะกระตุ้นการเพิ่มของโกรทฮอร์โมนไปรักษามวลกล้ามเนื้อทำให้มวลกล้ามเนื้อเนี่ยไม่ฝ่อ แต่ในมื้อที่เรากินอาหารคือมื้อเที่ยงกับมื้อเย็นที่เหลืออยู่ 2 มื้อ เราต้องรับประทานโปรตีนให้ครบ เช่นผมหนัก 75 กิโลกรัม ผมต้องการโปรตีน 1 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน เราก็ต้องทานโปรตีนให้เพียงพอ แต่แทนที่จะทานโปรตีนเฉลี่ย มื้อเช้า มื้อกลางวัน มื้อเย็น ก็จะทานโปรตีนเฉลี่ยเหลือแค่มื้อกลางวันกับมื้อเย็นดังนั้น ใครก็ตามที่ไม่อยากให้กล้ามเนื้อฝ่อตอนทำ fasting หรืออดอาหาร ก็ต้องไปคำนวณโปรตีนมื้อกลางวันกับมื้อเย็นให้ดีว่าร่างกายเราไม่ขาดโปรตีนนะดังนั้นสรุปแล้วการทำ fasting ไม่ได้ทำให้กล้ามเนื้อฝ่อนะครับ การทำ fasting กระตุ้น growth hormone ทำให้กล้ามเนื้อยังคงอยู่แต่ต้องทานโปรตีนต่อวันให้ครบด้วยนะครับ ก็ไปคำนวณดูนะครับ อย่างผมเนี่ยหนัก 75 กิโลกรัมก็ต้องทานโปรตีน 75 กรัมต่อวัน ข้อที่ 8 คือประโยชน์คือช่วยในการลดการอักเสบในร่างกายนะครับ เขาพบว่าอย่างนี้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเรามีช่วงที่อดอาหารบ้างนะครับ อย่างน้อยสักมื้อนึงเนี่ยเขาพบว่ามันจะช่วยทำให้ร่างกายของเราลดการอักเสบ ลดอนุมูลอิสระในร่างกายได้นะ ข้อที่ 9 นะครับ ช่วยลดความทนทานเขาเรียกนะ ไม่ใช่สิ ต้องใช้คำว่าเพิ่มความอึดนะครับ หรือความทนทานในการทำกิจกรรมได้ จะมีหลายคนมีอาการแบบนี้ พอถึงเวลาจะใกล้มื้ออาหาร แล้วเริ่มหมดแรง พอเวลาใกล้ๆมื้อเที่ยง มื้อเย็นจะเริ่มแบบหงุดหงิดหมดแรง เพราะว่าร่างกายใช้ไขมันไม่เก่ง แต่เมื่อไหร่ก็ตามเราฝึกการอดอาหารมื้อเช้า แล้วทานแต่มื้อกลางวันกับมื้อเย็น ร่างกายจะเก่งทั้งสองส่วนครับ มื้อเช้าใช้พลังงานจากไขมันได้ ก่อนมื้อเที่ยงกับก่อนมื้อเย็นตอนที่อาหารกำลังจะหมดนะครับ จากในร่างกายแล้ว ก็ยังใช้ไขมันแทนได้ ดังนั้นคนที่ฝึกการอดอาหารมื้อเช้าเป็นประจำ ในอนาคตก็จะใช้พลังงานเก่ง โอเค ช่วงนี้กินข้าวไม่ตรงเวลาใช้พลังงานจากไขมันแทน ช่วงไหนกินอาหารก็ใช้พลังงานจากอาหารแบบนี้นะครับ ดังนั้นก็จะเพิ่มทำให้ร่างกายของเราเนี่ยทนทานแล้วก็ไม่มีอาการ หิวหงุดหงิด ไม่มีอาการแบบอ่อนเพลียหลังมื้อก่อนมื้ออาหารเช้ากับก่อนมื้ออาหาร เย็นได้นะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าเพิ่มความทนทาน ดังนั้นก็มีประโยชน์นะครับในระยะยาวถ้าทำเป็นประจำสวัสดีพี่น้อยสานะครับ กลับมาดูที่ข้อเสียบ้าง หลายคนก็จะสงสัยว่าแล้วถ้าเราเนี่ยอดอาหารมื้อเช้า แต่อดแบบไม่ตั้งใจ จะต่างกันนะครับ คนประโยชน์ของการอดอาหารมื้อเช้าที่ดีควรจะต้องตั้งใจ เพราะว่านึกภาพตามนะครับ ปกติเรากินมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นอาจจะได้สารอาหารรวมกันต่อวันเนี่ยจากอาหาร3มื้อ แล้วอยู่ดีๆ เราอดอาหารมื้อเช้า ดังนั้นหมายความว่ามื้อกลางวันต้องเพิ่มโปรตีน มื้อเย็นต้องเพิ่มโปรตีนนะครับ ระหว่างวันต้องมีการดื่มน้ำเพิ่มขึ้น เพราะว่าร่างกายมีการขับของเสียมากขึ้นในช่วงที่เราอดอาหาร ดังนั้นคนที่เข้าใจเรื่องนี้จะต้องรู้ก่อนว่าข้อเสียของการอดอาหารมื้อเช้าต้องทำแบบมีวินัย ถ้าไม่มีวินัยจะเกิดอะไรขึ้น ข้อ1เลยนะครับ มันอาจจะทำให้เราเนี่ย กินอาหารมื้อถัดไปมากขึ้นนึกภาพตามนะครับ มื้อเช้ากินไม่ทันเนื่องจากตื่นสาย ก็ไปทานมื้อกลางวันมากขึ้น กลายเป็นว่าทานมื้อกลางวันเสร็จนะครับ แล้วทานมากขึ้นจะเกิดปัญหาข้อที่2คือง่วงนอน นอกจากทานมากขึ้นข้อ1แล้วข้อที่2คือเกิดอาการง่วงนอน เพราะทานมากเกินไป อันนี้จะส่งผลทำให้ง่วงนอนได้นะครับ ข้อที่3คือถ้าเราไม่ได้ทำเป็นประจำแล้วเราอดอาหารบางมื้อจะทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยลดลง แล้วพอเราใช้พลังงานจากไขมัน เปลี่ยนเป็นคีโตนบอดี้ ไปเลี้ยงสมองได้ไม่เก่ง ร่างกายก็จะรู้สึกสมองล้าๆขาดสมาธิ ใครพูดอะไรแล้วเหมือนไม่ค่อยได้ยินนะครับ ข้อที่4คือเวลาที่เราอดอาหารแบบไม่ได้ตั้งใจ มันจะทำให้สารอาหารในร่างกายเนี่ยเกิดระดับที่ผิดปกติ ส่งผลทำให้เกิดนิ่วในถุงน้ำดีได้ ดังนั้น ใครก็ตามที่อดอาหารแต่ไม่ได้ทำเป็นประจำ อดเพราะว่าตื่นสาย อดเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจ ผลสุดท้าย มีปัญหาแบบนี้บ่อยๆนะครับ ก็จะส่งผลทำให้เกิดนิ่วในถุงน้ำดีได้ ดังนั้น นิ่วในถุงน้ำดีจะไม่เกิดถ้าเราอดอาหารมื้อเช้าเป็นประจำ ทานแต่มื้อกลางวันกับมื้อเย็นแบบนี้ทำเป็นประจำจนร่างกาย ปรับตัวได้จะไม่มีปัญหา จะมีปัญหากับคนที่แบบเช้าไม่ทัน กลางวันไปที่ทำงาน โอ้ ช่วงนี้งานเยอะ ทานทีบ่ายสองเลยนะครับ คืออะไรก็ตามที่เราไม่ได้ทำเป็นประจำนะครับ โดยเฉพาะการอดอาหารเนี่ยจะส่งผลทำให้เกิดนิ่วในถุงน้ำดีได้ จากงานวิจัยเขาบอกแบบนี้ เขาบอกว่าใครก็ตามที่ อดอาหารเกินกว่า 14 ชั่วโมงแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับ ทำบ้างไม่ทำบ้างอ่ะ อันเนี้ยจะกระตุ้นให้เกิดนิ่วในถุงน้ำดีได้นะครับ โอเค ข้อที่ 4 แล้วกัน เขาบอกว่าคนที่ไม่ได้ตั้งใจจะทำ fasting หรืออดอาหารเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือคนคนนั้นเนี่ยก็จะไม่ได้ตั้งใจที่จะ คำนวณโปรตีน พอคำนวณโปรตีนไม่ครบ มื้อกลางวันกับมื้อเย็นรวมกันกินไม่พอ โปรตีนที่ไม่เพียงพอจะไปซ่อมแซมกระเพาะไม่สมบูรณ์ จะทำให้เกิดโรคกระเพาะอาหารกับกรดไหลย้อนได้นะครับ และข้อ 6 ก็พูดไปแล้วก็คือเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่ ที่เรานะครับกินโปรตีนไม่พอนอกจากเป็นแผลในกระเพาะอาหารแล้วเป็นโรคกระเพาะกับกรดไหลย้อนแล้วอาจจะทำให้กล้ามเนื้อฝ่อได้ดังนั้นใครก็ตามอยากคงกล้ามเนื้อไว้โอ้โหไปออกกำลังกายมาจนกว่าจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมัน ฟูขึ้นมาได้มันกระชับขึ้นมาได้อยู่ดีสลายไปเพียงเพราะว่าเรากินข้าว ไม่ครบ3มื้อต่อวันแบบไม่มีวินัยด้วยนะดังนั้นจำไว้ว่าสรุปแล้วเนี่ยการอดอาหารแบบตั้งใจนะครับเช้าไม่กินกลางวันกับมื้อเย็นรวมกันได้สารอาหารครบนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะได้ประโยชน์9ข้อที่ผมพูดไปนะครับก็ทวนกันสั้นๆนะครับข้อแรกคือมันช่วยลดน้ำหนักลดไขมันส่วนเกินข้อ2คือช่วยเผาผลาญน้ำตาลนะครับข้อ3คือลดความเสี่ยงในการเกิดเบาหวานได้ข้อ4ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจกับความดันโลหิตสูงได้ข้อ5นะครับช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ข้อ6ช่วยในเรื่องของการทำงานของสมองช่วยลดโอกาสการเกิดอัลไซเมอร์ได้นะครับข้อ7ช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อได้ข้อ8ช่วยลดการอักเสบและอนุมูลอิสระในร่างกายได้ข้อ9ช่วยเพิ่มความทนทานของนะครับกิจกรรมต่างๆนะครับในช่วงที่เราอาจจะกินอาหารช้าแบบนี้ร่างกายจะยังมีความทนทานในการเปลี่ยนไขมัน ให้เป็นพลังงานนะครับแล้วทำให้เรายังใช้ชีวิตตามปกติแม้ว่าเราจะบางครั้งเราจะกินอาหารไม่ตรงเวลาอันนี้คือประโยชน์9ข้อนะครับดังนั้นการอดอาหารมื้อเช้าถ้าอยากจะอดเพื่อสุขภาพต้องวางแผนให้ดีว่ามื้อเช้าอดกี่โมงจนถึงกี่โมงมื้อเที่ยงกินกี่โมงมื้อเย็นกินกี่โมงและโปรตีนต้องได้1กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมต่อวันนะครับส่วนน้ำต้องได้ประมาณ2ถึง3ลิตรโดยประมาณนะครับเพื่อช่วยขับของเสียออกนะครับส่วนข้อเสีย6ข้อก็พูดไปแล้วไม่พูดซ้ำแล้วกันนะครับดังนั้นสรุปนะครับก็ ฟังซ้ำได้สำหรับใครก็ตามที่รู้สึกว่าผมพูดเร็วแล้วฟังไม่ทันนะครับใครเข้าใจ ไลฟ์นี้คลิปนี้นะครับ ประโยชน์ที่ได้เต็มๆเลยก็คือคุณจะได้สบายใจว่าการทำ intermittent fasting การอดอาหารมื้อเช้าแต่มื้อกลางวันกับมื้อเย็นวางแผนได้อย่างดีเลยว่าจะทานอาหารอย่างไรให้สารอาหารเพียงพอแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับต่อ การดูแลสุขภาพช่วยป้องกันโรค NCD ช่วยป้องกันโรคมะเร็งนะครับช่วยทำให้เราแก่ช้าลงด้วยอันนี้มีงานวิจัยแล้วนะช่วยทำให้เราแก่ช้าลงด้วยนะครับส่วนใครก็ตามที่คำนวณและมื้อเช้ากับมื้อกลางวันมื้อเย็นปกติฉันต้องทานโปรตีน1กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมต่อวันนะแต่ปรากฏว่าพอฉันอดอาหารมื้อเช้าเพราะต้องการทำ intermittent fasting มื้อกลางวันบวกมื้อเย็นทานโปรตีนไม่พอนะครับก็สามารถคำนวณโปรตีนแล้วเติมเข้าไปได้เช่นโปรตีน1ซองที่ผมทานอยู่อ่ะเช่น isolate whey หรือโปรตีนจากพืชก็ตามมันจะมีโปรตีนอยู่ทั้งหมด1ซองนะครับจะมีทั้งหมด22กรัมถ้าเราขาดแค่10กรัมก็ทานครึ่งซองครับถ้าขาด20กรัมก็ทาน1ซองเต็มๆแบบนี้เป็นต้นนะครับทุกคนจะได้รู้ว่าอ๋ออาหารเสริมเราไม่จำเป็นต้องกิน เท่ากันทุกมื้อก็ได้ ไม่จำเป็นต้องกินเท่ากันทุกวันก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าวันไหนขาดเราเติมอาหารเสริมไป แล้วอาหารเสริมที่ดีควรจะเป็นอาหารเสริมที่ได้รับการพิสูจน์แล้วอย่างผมเนี่ยผมผลิตอาหารเสริมทานเองเพราะผมอยากเลือกวัตถุดิบเอง อยากได้อาหารเสริมที่ผมตรวจมาเรียบร้อยแล้วมีใบ certificate พร้อมเลยว่าไม่มีสารเคมีเจือปนนะครับ ดังนั้นใครชอบอาหารเสริมที่สกัดจากธรรมชาติ 100% เต็มนะครับ ไม่มีสารเคมีเจือปน ไม่มีน้ำตาลเลยก็สามารถพิมพ์สนใจแล้วก็สอบถามทีมงานใน inbox ได้เลยนะครับ ส่วนผมเล่าให้ฟังแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปทำภารกิจต่อนะครับ ขออวยพรทุกคนให้ลดความอ้วน แล้วก็อดอาหารแบบถูกวิธีนะครับ เราจะเป็นคนที่แก่ช้าลงนะครับ แล้วก็อยู่กับคนที่เรารักไปนานๆ มีความสุขท่องเที่ยวรอบโลกไปด้วยกันครับ แล้วเจอกันไลฟ์หน้า สวัสดีครับ
Don't know what, don't know what is real, no lie. Don't know what, don't.